ผู้ใดเนาะค่ะบ่อยากเป็นนิ่วนะคะ หรือว่าเป็นแล้วนะคะบ่อยากให้ก้อนนิ่วนะคะเจริญเติบโตนะคะ อร่อยลั่นทุ่งมีสมุนไพรสลายนิ่วทุกชนิดเลยนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่งchannel ค่ะ ผู้ใดเนาะค่ะบ่อยากเป็นนิ่วหรือว่าเป็นแล้วนะคะบ่อยากให้นิ่วนะคะลุกลามนะคะ ให้พี่น้องเบิ่งคลิปนี้ให้จบค่ะ สมุนไพรสูตรนี้ตัวนี้เป็นยายับยั้งการเจริญเติบโตของนิ่วนะคะ พี่น้องนิ่วทุกชนิดเลยค่ะนี่ค่ะพี่น้องสมุนไพรของเฮามื้อนี้นะคะ ก็คือนะคะพี่น้องสาบแร้งสาบกาค่ะพี่น้องนี่เอิ้นว่าต้นสาบแร้งสาบกาเด้อค่ะพี่น้องเด้อซึ่งเราจะใส่ส่วนใดนะคะของสาบแร้งสาบกาเราจะใส่รากนะคะเดี๋ยวเราต้องขออนุญาตลกรากกันใส่รากแบบนี้นะคะของต้นสาบแร้งสาบกาค่ะพี่น้องเดี๋ยวหาต้นที่มีรากก่อนค่ะลกยากๆเลยค่ะพี่น้องต้องเอาต้นแก่ๆค่ะเราจะใส่เฉพาะรากแบบนี้นะคะพี่น้องนี่ค่ะเห็นบ่ขออนุญาตนั่งเลยค่ะเก็บสมุนไพรข้างทางค่ะข้างแข้งหัวนี่นะคะพี่น้องผู้ใดเนาะค่ะบ่อยากเป็นนิ่วนะคะ หรือว่าเป็นแล้วนะคะบ่อยากให้ก้อนนิ่วนะคะเจริญเติบโตนะคะ อร่อยลั่นทุ่งมีสมุนไพรสลายนิ่วทุกชนิดเลยนะคะพี่น้องโดยนะคะเราจะใส่สมุนไพรอันใดนะคะ นี่ค่ะพี่น้องพี่น้องรู้จักบ่ค่ะว่าต้นนี้คือต้นอีหยังเอาให้พี่น้องเบิ่งดีๆซะก่อนนะคะเอาพี่น้องหลายคนเบิ่งแล้วอาจสิว่าสาบเสือนะคะ บางคนอาจสิว่าหยังเนาะต้นนี้นะคะก็คือนะคะต้นสาบแร้งสาบกานะคะใบของเขาจะเป็นประมาณนี้ค่ะบ่ใหญ่ค่ะมีดอกสีขาวๆอมม่วงแบบนี้ค่ะพี่น้องอันนี้คือรากของเขานะคะ ซึ่งเราจะใส่ส่วนใดนะคะเป็นสมุนไพรสลายนิ่วค่ะพี่น้องหรือว่ายับยั้งนิ่วนะคะเราจะใส่ส่วนรากของต้นสาบแร้งสาบกาแบบนี้ค่ะลกมาได้ส่ำนี้ค่ะต้นเขาหน่อยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ โดยเราใส่รากประมาณ1กำมือนะคะเอาไปตากแห้งซะก่อนเด้อค่ะผู้ใดสิต้มสดก็ได้ค่ะ ตากแห้งแล้วแล้วนะคะ เอาไปต้มในน้ำลิตรนึงต้มเดือด ปิดแก๊สค่ะกินเช้าแลงก่อนอาหาร15นาทีค่ะกินต่อเนื่องนะคะ7-14มื้อค่ะ ผู้ใดที่มีอาการผู้ใดที่เป็นนิ่วหรือว่าบ่ทันได้เป็นนะคะจะสามารถยับยั้งได้ผู้ใดที่เป็นแล้วก็จะยับยั้งบ่ให้เจริญเติบโตเนาะค่ะบางคนเนาะค่ะถ้าเป็นน้อยๆเขาจะสลายออกไปก้อนนิ่วจะหลุดออกไปเลยค่ะพี่น้องแล้วแต่อาการค่ะ บางคนอาจจะบ่หลุดแต่ว่าก็ยับยั้งไว้จังซี่ไหมคะพี่น้องงงบ่ค่ะผู้ใดเนาะค่ะที่เป็นนิ่วนะคะเบิ่งคลิปนี้ให้จบแล้ว เอาสมุนไพรตัวนี้ค่ะสาบแร้งสาบกาเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่แม่นใบสาบเสือบ่แม่นต้นสาบเสือเด้อค่ะเอาไปต้มกินด่วนค่ะจะสามารถซอยได้ค่ะพี่น้องผู้ใดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ค่ะจังสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ